ปัญหายุติปัญหานี้
ก็เขาก็โทรมาถูกไหมเพราะผมเรื่องนี้มันยังไม่ยิงกันผมก็บอกถูกไหมขอเดี๋ยวผมสะดวกเดี๋ยวผมจะเรียกมันมาทุกคนนะแต่เมื่อมีเรื่องถึงขั้นยิงกันแล้วเนี่ยผมก็ยิ่งต้องพูดหนักกว่านี้ใช่ไหมแล้วทำไมคุณไม่ห้ามปราม มันก็ลูกหลานคุณถูกไหมคุณก็รู้แล้วว่าผมพูดก่อนที่จะยิงกันนะ แล้วคุณก็แทนที่คุณจะห้ามลูกหลานคุณไม่ให้ไปก่อเหตุ คุณกลับไม่ห้ามคุณก็รู้เขาแห่กันไปอย่างนี้คุณอย่าพูดนะเพราะว่าพวกเขามาพูดกับผมนะก่อนที่จะมีเรื่องยิงกันเพราะนั้นเขารู้อยู่แล้วรู้เป็นอย่างดีถูกไหมแล้วกลับมามองเฮ้ยก็อย่างนี้ยิ่งดีอย่างนี้ยิ่งจะได้เดี๋ยวมีให้มันมีเหตุเดี๋ยวต้องมีการเคลียร์เดี๋ยวมันจะต้องมีการใช่ไหม ใช้จ่ายกันออกมาเป็นแบบนี้
แล้วมีการเรียกเงินไหมฮะตอนที่โทรมาเคลียร์
อ๋อขณะนั้นเนี่ยมันยังไม่มีผมพูดเพียงว่าผมรับผิดชอบนะแล้วถ้าหากว่ามันสุดท้าย มันถูกผิดยังไงทางเรื่องกฎหมายก็ให้เจ้าหน้าที่เขาว่าไปถ้ามันปรากฏพบแน่ว่าใครเนี่ยเป็นคนใช้อาวุธยิงอันนี้มันกฎหมายมันไม่ต้องพูดก็ไม่ได้ผมไม่เคยไปปิดกั้นคุณก็ดำเนินการก็สืบสวนให้มันได้ข้อเท็จจริงตามพยานหลักฐานถูกไหมแต่ว่าถ้าเอาปากต่อปากมาพูดเนี่ยมันก็พูดได้หมดแล้วมันก็กล่าวหากันได้หมดมันก็พูดกันไปอย่างนั้นวันนี้นะถึงขั้นที่จะต้องมีการออกหมายจับคนนั้นคนนี้อะไรแล้วตอนนี้มันยังไม่รู้เลยใครเป็นใครไม่รู้อย่างเดียวมีคนเจ็บ2 คนแน่ถูกไหม มัน ก็ต้องช่วยกันนะถ้าหากว่าอย่างเงี้ยวันนี้ผมก็ ทานอาหารเสร็จก็ไปแถวทองหล่อถูกไหมแล้วโป้เขาก็ บอกมาว่าจะมาพบผมบอกอย่างนี้เอาเราบริสุทธิ์ใจถูกไหมก็เห็นบอกว่าคุณจะหนีคุณหนีไปไหนผมก็ไม่รู้คุณจะหนีไปไหนประเทศเนี้ยตอนนี้มันออกไปได้ไหมออกถ้าออกไปได้เอาพาผมไปด้วยเดี๋ยวผมก็อยากออกไปเหมือนกันใช่ไหมแต่มันไปไม่ได้มันก็อยู่ก็เลยเอาอย่างนี้ เราบริสุทธิ์ใจ
ที่บอกว่าคุณตั้งกับคุณตัวเนี่ยมีพ่อมีญาติเป็นตำรวจนี่เป็นตำรวจยศอะไรอะคะ
นะ อ๋อเขาเกษียณหมดแล้วก็รุ่น
อ๋อก็เซ็นไปแล้ว
ลูกน้องผมก็เกษียณเพิ่งเกษียณกัน
อืม
ทั้งนั้นน่ะใช่ไหมนี่ว่ามันก็เลยกลายเป็นได้แต่กับสุดท้ายก็ไม่พ้นแล้วมันเสียชื่ออะไรอ่ะมันก็อย่างที่บอกอ่ะมันใครอิทธิพลมันก็ทั้งนั้นอ่ะถูกไหมมันก็กลายเป็นไม่พ้นกันเนี่ยก็มันก็อย่างเงี้ย
แล้วที่คุณโป้บอกว่ามีผู้มีอิทธิพล สีเทาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย
อือฮึ
พอเปิดเผยได้ไหมคะว่าเป็น
ก็
ธุรกิจแบบไหนเป็น
มันก็ประกอบการอะไรกันล่ะพวกเนี้ยถูกไหมมันก็ย่านฝั่งธนเนี่ยมันก็จะมีสักกี่คนใช่ไหมก็กลายเป็นเรื่องเดี๋ยวก็เอาเป็นประเด็นกันมันชักบานปลายละถูกไหมเป็นเรื่องไม่พอใจกันในเรื่องการประกอบการอะไรยุ่งยากเจ้าหน้าที่เขาอีกเนี่ยมันก็ผมก็เลยถึงวันนี้ถึงบอกว่าเอาละมันดึกหน่อยก็ช่างมันเถอะมาแล้วเลยดีกว่าเราแสดงความบริสุทธิ์ใจและถ้าใครพูดอะไรต่อไปนี้นะต้องรับผิดชอบไม่ใช่รับผิดชอบเฉพาะตัวเองที่พูดต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยเพราะคุณกำลังจะทำอะไรคุณจะให้ วัยรุ่นเนี่ยมันมาเป็นสองฝั่งถูกไหมคุณสองพื้นที่ไอ้นั่นบางกอกน้อยที่ภาษีเจริญจะตีกัน มันเวลามันไม่ใช่สถานการณ์มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องให้มีเหตุกันต่อไป
แปลว่าเรามั่นใจว่า
นะ
พระสันเจ้าอ่ะโอ้คนเห็นเป็นร้อยผมไม่ได้เจอตั้นนะ น้องมันอ่ะ ได้พระอันใหญ่มา ได้เหรียญใหญ่ ได้เหรียญใหญ่มา แล้วมันแต่คือผมมาตั้งรับ
ผมไปเที่ยวเอมาล่อเพิ่งกลับมาเลยมาเมาแล้ว จังหวะมีผู้ชายคนหนึ่งผมโทรเข้ามาว่าได้พยานจากตำรวจว่าไอ้นี่ยิงไอ้เนี่ยคนยิงแน่นอนไอ้เนี่ยมีออกหมายจับเลยมันเป็นไปไม่ได้มันต้องเรียกมาแจ้งความไว้ที่เนี่ยสน.ภาษีเจริญน้องชายผมมาแจ้งแล้วผมก็มาใช่ไหม น้องชายผมตัวผม
3-4 ตัวเลย
ความจริง
อันนี้สูงอันนี้สูงอันนี้สูง
จี้นะ จี้
ลำบู
ก็แล้วแต่จี้จะพูดกล้าบุกมาที่ผมอยู่ทุกวันใครๆก็รู้
ทำไมเราถึงเลือกให้ท่านสุชาติตรวจสอบคะ
ก็ท่านมาลงมาเองแล้วไงท่านลงมาเองแล้วอ่ะ แล้วชื่อเสียงท่านเป็น นี่อยู่แล้วก็มีข่าว
ผู้มีอิทธิพลที่บอกว่าฝ่ายเขาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย
ใหญ่ๆ เป็นเจ้าของใหญ่โตเลยลอยฟ้าเลยเจ้าของใครๆก็รู้จักอยู่แล้ว
เป็น นักธุรกิจ นักการเมือง
อันนั้นเป็นผู้มีอิทธิพลมากกว่าสายสีดำสีเทา
ต้นตอของปัญหาที่เราไปตีกับเขาเนี่ยเกิดจากอะไรอะคะ
ก็
เรื่องอะไร
วันที่ผมไปปลุกเหมือนร่วม ทำบุญปลุกเสกพระครับผมเจอกับฝั่งเขา แล้วทีเนี้ยก็จะไม่มีปากเสียงอะไรกันนะเขาเดินมาคนเห็นเป็นร้อยนะเขาเดินมาขายพระผมแต่ผมบอกว่าตอนนั้นผมไลฟ์สดอยู่ด้วย เขาเดินมาขายพระผมบอกผมได้ครบแล้วผมไม่เอา อีกวันหนึ่งเนี่ย ผมกำลังจะไลฟ์สดประมูลพระ เขาโทรเข้ามาอันนี้ก็มีหลักฐานนะเขาโทรเข้ามา ผมไม่ได้รับสามสายไม่รับปุ๊บ เพราะกำลังจะประมูลพระ ทีนี้ผมก็เลยพิมพ์ไปว่ามีอะไรพิมพ์มา เขาโทรมาอีกผมก็ไม่รับ เขาบอกมึงโทรกลับมาแล้วกันกูจะคุยด้วยอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีนี้ก็ ผมโทรกลับไป
ที่เรา เมื่อกี้ไอ้ที่น้องดอมอ่ะใครไปเอาที่ผมบอกให้ขายผมไปไม่ได้เซ็นแล้ว
อยู่ลงทางวัน
<laughs>
ผมถอดเสื้อเลยมือเปล่าตัวเปล่าเลยคือจะไปต่อยให้มันจบนะคือจะต่อยให้มันจบเพราะเขาท้าทำงานไม่ได้เขาโทรทั้งวันทั้งคืน
คือเขาที่เขาบอกว่าผมกับ เพื่อนผมเป็นคนยิงเนี่ยมีตังค์ทั้งคู่แล้วเพื่อนผมถ้ายิงจ่อยิงระยะนั้นนะตายอยู่แล้ว
ก็คือเรายืนยันว่านัดที่เกิดเหตุตอนนั้นเราไม่ได้มีอาวุธเลย
ไม่มีพี่
ผมแล้วตัวผมกับพี่
คืออาวุธปืนเนี่ยผมได้ยินเสียงอ่ะ 5-6 สิบนัดแต่ผมวิ่งมูฟแล้ว
ผมเป็นคนมาตรวจ
ก่อนที่จะมีเหตุการณ์ยิงกันเนี่ยครับมีบทสนทนาอะไรกันก่อนหน้านั้นไหมหมายถึงตอนที่อยู่ในซาวน่าอะไรเงี้ย
บทสนทนาผมไม่ได้ยิน ผมไม่ได้ยิน
ไม่
เขาไม่ได้เดินมาคุยอะไรกับเราเลย
เดิ
ผมไม่ได้ยิน
นมาจะต่อยกับผมนะครับ
ผมไม่ได้ยิน
เริ่มจากจะต่อย
แต่เรื่องมาจะต่อยแล้วคือแบบว่า เหมือนแบบว่าเพื่อน มันเป็นแบบว่า เพื่อนของเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วมันก็คือเจอฝั่งนี้มาเจอไม่ถูกกัน เรื่องอะไรกันหาเรื่องกันแบบว่า พูดเหมือนจะให้ผมไป มึงกับกูตัวโตไปเลยจะได้จบอะไรเงี้ย ผมบอกกูรำคาญมึงขี้เกียจคุยตัดสายไปเขาก็พิมพ์มา
เอาแชทให้เขาดูเลยเราเปิดหลักฐานเราไม่พูดลอยๆ
แชทก็ยังอยู่
คือเราไม่ถูกกันอยู่แล้วหรือว่าเรามีปัญหาอะไรกันมาก่อนไหมคะ
คือเขามีปัญหา
ต้องเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เรื่องของเรื่องเนี่ยเขาเนี่ยคนชื่อตั้งกับคนชื่อจี้เนี่ยเคยมีคนพามาฝากผมเพราะ ไปทะเลาะกับพี่ชายที่เขาเลี้ยงมาจะมีการยิงกันซึ่งมาขอให้ผมช่วยให้จัดการตัว
คนที่ในรายการ ให้ข่าวว่าคนที่ใส่เสื้อสีแดง
ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะว่าสรุปแล้วคดีนี้เกิดอะไรขึ้น
คือตอนแรกเนี่ยผมอยู่ในสลีซาวน่า แล้วผมอะรู้ว่าน้องชายผมเนี่ยมีเรื่อง เขานัดกันไปที่จรัญ35จรัญ35ตรงไปที่ผมก็ไม่ได้ไปกับเขา แล้วคราวนี้อยู่ดีน้องชายก็กลับมาที่สลีแล้วพาพวกมาอีก10 กว่าคน แล้วคราวนี้กลุ่มวัยรุ่นเข้ามาไม่รู้อะรวมแล้ว200กว่าคนวันนั้น200กว่าคนนะตรงนั้นต้องมี200กว่าคน เยอะมากเต็มถนน ปุ๊บ ก็มีน้องชายก็ถอดเสื้อจะต่อยเขา แล้วคราวนี้มีคนคนหนึ่งปีเข้ามา กลางวง
ดันเข้ามา
ดันเข้ามา
ไม่ใช่คนเดียวดันเข้ามาเลยดันเข้ามาตรงวงที่จะต่อย
แต่ตรงนี้ผมเห็นแค่เขาดันต้องให้น้องชายผมเล่า
เขาดันคือตอนแรกก็จะต่อยกันครับ จะต่อยกันแล้วคือ ฝั่งทางเขาอะดันเข้ามาทางเนี้ยแต่ผม ไม่ได้มองว่ามันกี่คนแต่คือมันจะชุลมุนกันแล้ว
แล้วตอนนั้นน่ะ
มันจะชุลมุนกันแล้วฝั่งที่ตาผมเห็นเนี่ยคนข้างหลังเขาอะกำลัง
ตอนนั้นผมยืน
กระโตกปืนขึ้นมา
คุณพวกพี่เห็นไหมว่าผมยืนอยู่ข้างบนเห็นไหม ผมมองแล้วปุ๊บไอ้นั่นชี้ปืนมาทางผมแล้ว ลูกน้อง4คนเนี่ยเป็นลูกน้องผู้มีอิทธิพล ของประเทศเลย ซึ่งใหญ่กว่าผม แน่นอนเขาเอากล้องวงจรปิดไปตั้งแต่ตี 2วันนั้นแล้วไปบีบผู้การหรือผู้การอะไรไปก็ยัง
เมื่อวาน ไป เมื่อวานที่ไปสลีที่จะไปตรวจเขม่าวปืนอ่ะ เมื่อวานเนี่ย ก็มี ที่เจอตรงนั้นก็มี ตำรวจ
ตำรวจเนี่ยเก็บหลักฐานไปหมดแล้ว นะครับต้องบอกว่าไม่มีอะไรหายใดๆนะแล้วผมไม่ได้เป็นเจ้าของสลีตามที่เขาพูดไม่ได้หนีไปต่างประเทศตามที่เขาพูด ผมก็บริสุทธิ์ใจมา เพราะผมวันนั้นผมเมื่อวานผมกลับมาหลับก็6 โมงเช้าตื่นมาก็ทุ่มกว่า2 ทุ่มแล้วก็ไปเที่ยวเอ็มเราแล้วก็มาเลย เพราะเห็นข่าวมันแรงเกินไปแล้ว
แล้วเราได้ยิงเขา
ผมไม่ได้ยิงแน่นอนครับ ครับ
แล้วในทีมนะคะมีใครเข้ามาบ้าง
ในทีมเราไม่รู้หรอกเพราะพี่200 กว่าคนเนี่ยเสียงปืนนัดหนึ่งเนี่ยเราก็วิ่งแล้วพี่ ใช่ไหมพี่แต่ว่าผู้เสียหายเนี่ยที่ผู้อะไรเนี่ยที่เขาเรียกอะไรผมไม่ทราบเขาไปเล่าว่าเสียเล่าในรายการของกระแสว่าเสี่ยโป้ยิงปุ๊บลูกน้องเปิดทางพี่เชื่อไหม ว่าคนจะไม่วิ่งกันอ่ะว่าเสียงปืนแล้วคนจะไม่วิ่งกันพวกพี่เชื่อไหมผมถามแค่เนี้ยมันไม่ใช่หนังนะพี่ แล้วเสียงปืนดังขึ้นมาเนี่ย50-60 นัดปัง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 
ตอนนั้นพวกเรามีประมาณกี่คนนะคะ
ผมตัวผมเนี่ยอยู่ในสลีซาวน่ามีน้องกับน้องผมเนี่ย คนสนิทกับผมมา2 คน ส่วนพวกนั้นอ่ะเกือบ200 กว่าแน่ผมมั่นใจว่ามันเต็มแบบ
นับไม่ได้หรอกครับมันเยอะมากมันเยอะมันเยอะเลยครับ
มันเต็มเนี่ยเต็มนั่นเลย ผมถึงบอกว่าอยากให้ท่านรองผบ.ตร.สุชาติธีรสวัสดิ์ ท่านเป็นคนตรงฉิงอยู่แล้วขอให้ท่านตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่พันนกเนี่ยว่าเข้ามาเนี่ยกี่คันเขาบอกเขามา20 คนแต่กล้องวงจรปิดตรงนั้นอ่ะแล้วคนของผมเห็นเนี่ย ต้องมี50 คันต้องมีประมาณเกือบ100 คน แล้วเป็นพวกพี่เนี่ยพวกพี่จะกล้ามาหาผมโดยที่ไม่มีอาวุธปืนเหรอ
ครับชัดอานนท์ครับชช้างไก่ชช้างออ่าง